คนอย่างฉันถูกโย
เริ่มต้น ใหม่ในชีวิตแล้วไม่มีทุนทำยังไง
นทิ้ งขว้าง
คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะทุกคนคะ
เธอ รับเอามาใส่ใจ
รู้ไหมว่าคนเราเวลาสุดทางตันแล้วมันเป็นยังไง
ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจาก
มันจะเกิดการต่อสู้เกิดขึ้นค่ะทุกคน
ช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ
ดีแล้วที่คุณน่ะ เคย จน ดีแล้วที่คุณเคยไม่มี
ที่ ยอมรัก
เพราะครูเองก็เคยไม่มีเหมือนกันนะคะ ทุกคนมันอยู่ที่ใจ มันไม่ได้อยู่ที่เงิน การที่คนเราจะคิดอะไรออกได้สักอย่าง มันอยู่ที่ใจค่ะ ไม่ใช่อยู่ที่เงินสำคัญที่สุดก็คือ คุณต้องตัดสินใจค่ะ คุณตัดสินใจไปหรือยังว่าคุณน่ะจะก้าวขึ้นสู่ทำเนียบ คนรวย คุณอาจจะบอกว่าฉันไม่ได้อยากเป็นคนรวย แต่ฉันอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เอ้า ก็ได้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้คุณอาจจะมีฐานเงินเดือนอยู่ที่ 15,000 ฉันอยากมีเงินเดือน 30,000 แล้วทำไมมันจะเป็นไปไม่ได้เล่า ในเมื่ออะไรก็ตามที่คนคิดได้ คนจะได้ แสดงว่ามันเกิดอะไรขึ้นบางอย่างแล้วล่ะ ที่ทำให้คุณคิดได้ เพราะคุณไม่อยากอยู่ณจุดๆนี้แล้วอะค่ะ ฉันมีเงินเดือน 15,000 ฉันอยากได้ 30,000 ได้ไหม ได้ ฉันมีเงินเดือน 30,000 ฉันอยากจะกระโดดเป็น 70,000 ได้ไหม ก็ได้เหมือนกันค่ะ วันนี้ฉันเป็นแค่แม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้าน แต่ ฉันอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจแบบไม่มีเงินทุนเลยได้ไหม ได้ค่ะ การที่เริ่มต้นทำธุรกิจแบบไม่มีเงินทุน นั่นหมายความว่าถ้าเป็นเมื่อก่อน คุณอาจจะถูกบูลลี่ว่า ทำไมถึงแบบหัวสูงอ่ะ คิดจะไปเป็นเจ้าของกิจการได้ยังไง ทุกวันนี้นะคะ คิดออกมาให้ได้ก่อน ว่าคุณจะเป็นใคร คุณจะกล้าที่จะเป็นคนคนนั้นไหม ใหม่ๆในการตัดสินใจ คุณจะตื่นเต้นมากเลยว่า อะไรอ่ะ คือฉันจะเปลี่ยนไปเหรอ ฉันอยู่ห้องเช่าเนี่ย ครูเองก็เคยอยู่ห้องเช่าเหมือนกันค่ะทุกคน อยู่ห้องเช่าแล้วมันเป็นยังไง แต่ใจฉันอ่ะ มันเติบโต ยิ่งเรานะคะ คิดเรื่องไหนก็ตาม เรื่องนั้นมันจะไปทำการขยายผลให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เช่นคุณคิดว่าทุกวันนี้ไม่อยากอยู่ห้องเช่าแล้วอะ6 เดือนข้างหน้าฉันอยากอยู่บ้านแล้วอะ ถ้าคุณคิดได้คุณจะได้ก้าวเข้าไปอยู่บ้าน แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าอยู่มันไปอย่างนี้แหละ อยู่ไปเรื่อยๆ คนอย่างฉันเหมาะแล้ว มันก็อีก6 เดือนข้างหน้าก็ยังอยู่ที่เดิม แต่ถ้าคุณเริ่มกล้าขยับขยายในความคิด แค่เพียงคุณกล้าคิด คุณจะได้มันค่ะ อันนี้ครูแองจี้พิสูจน์มาแล้ว จากห้องย้ายเป็นบ้านได้ไหม ได้ค่ะ เกิดจากแรง active ภายข้างในใจของเรานี่แหละค่ะ เริ่มต้นไม่มีทุนทำยังไง ตามมาเลย ไม่มีเงินทุนนะคะ แถมมีลูกอ่อน ลูกติดอีก จะทำงานได้ไหม เคยเป็นแม่บ้านอยู่บ้านธรรมดา ไม่ได้มีการศึกษาสูงเลย อยากมีรายได้ อยากมีชีวิตใหม่ อยากเป็นคนใหม่ เปลี่ยนแปลงได้ไหม ยิ่งดีเลยครูบอกให้เลย ใครมีลูกอ่อนนะ ลูกอ่อนเนี่ย อันเนี้ยครูผ่านมาหมดแล้ว การมีลูกอ่อนเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจของเราชั้นยอดเลยค่ะทุกคน หันไปเห็นลูกแล้วแบบอยากให้ลูกมีความสุข อยากให้ลูกมีอาหารการกินที่ดีนะคะ อยากให้ลูกได้เรียนโรงเรียนที่ดี โรงเรียนอินเตอร์นะคะ เราทุกคนอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารักหรือว่าลูกอยู่แล้วนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้น ถ้าคุณเริ่มคิดได้ ตกผลึกเองนะ บางคนเกิดมาพบกับสถานการณ์ที่มันจนมุมอะแล้วก็ตลอดเวลาเจอแต่เรื่องนั้นซ้ำๆๆๆอะ แล้วคุณอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือคุณอาจจะเป็นผู้ชายสุภาพบุรุษก็ได้นะคะ ที่ผ่านเข้ามาฟังคลิปนี้ของครูนะคะ ทุกคนตั้งต้นใหม่ได้นะคะ คุณต้องเริ่มตัดสินใจก่อนเลยว่า คุณจะเป็นคนคนนั้น ฉันจะเป็นคนคนนั้น ถ้าฉันยังไม่ได้เป็นคนคนนั้น ฉันจะไม่ล้มเลิก ฉันจะกัดไม่ปล่อย ฉันจะต้องทำให้มันสำเร็จเท่านั้นเลย เริ่มต้นให้คุณเริ่มศึกษาหาข้อมูลเลยค่ะ เข้า YouTube นะ ดูคลิปครูแองจี้ก็ได้นะคะ เข้ากลุ่มปิดของครูก็ได้นะคะ กลุ่มปิดที่จะสอนแต่เรื่องราวดีๆ สอนเรื่องการทำธุรกิจนะคะ ครูจะมามอบด้านการทำธุรกิจในทุกๆวันเลยนะคะ ไปที่ครูแองจี้ Top Secret Branding นะคะ หรือว่าครูแองจี้สอนสร้างแบรนด์นะคะ ทักไปเลยค่ะ เข้ากลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะให้แอดมินนะคะ เปิดตรงนี้ไว้นะ เข้ากลุ่มเพื่อไปเรียนรู้ข้อมูลฟรีๆ ข้อมูลตรงนี้สามารถผลักดันให้ตัวเราเริ่มจากปรับปรุง mindset ก่อน mindset คืออะไร ก็คือความคิดด้านในของเรานั่นเองนะคะ ตรงนี้ถ้าเรามีความคิดในทิศทางใหม่ที่ดีขึ้นนะคะครูบอกเลยว่าครูจะเอาเฉพาะคนที่ เรารักกัน เราเห็นในทางเดียวกัน ใครที่มาแบบมาแอนตี้หรือว่ามันเป็นไปไม่ได้ คุณไม่ต้องเข้านะคะ ควรศึกษาคลาสฟรีก่อนเลยค่ะ แต่ว่าครูมีความตั้งใจที่จะออกมาทำตรงนี้ แล้วก็จะให้มันเป็นโรงเรียนสอนในด้านของการทำให้คนเติบโตแล้วก็เรียนรู้นะคะ เมื่อก่อนครูเป็นคนที่ไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็เรื่องพลังงานจักรวาลเนี่ยครูก็ไม่เปิดใจที่จะเรียนรู้นะคะ แต่ว่าพอ คุณแม่ครูนะคะ เปิดฟังวิดีโอทุกๆวันนะคะ วิดีโอฟรีเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเป็นระยะเวลาตั้ง 5 ปีนะคะ ครูฟังแล้วรู้สึกว่ามันเป็นความจริงอะเราต้องลองดูสักตั้งแล้วอะพลังงานจักรวาลเป็นยังไงอะ
ชอบสาระธุรกิจแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูแองจี้ด้วยนะคะ ครูแองจี้จะมีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเพื่อช่วยในการทำธุรกิจในทุกๆวันค่ะ